สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเล่นเกมมือถือเปิดใหม่ในสโตร์ไทยกับเกม The Final Line กันนะคะเพื่อนๆ สำหรับเกมนี้เนี่ยก็เป็นช่วงทดลองเล่นก่อนเปิดตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศของเกมนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากการลุยด่านกันก่อนเลย เกมนี้เป็นเกมแนว RPG จัดทีมต่อสู้นะคะ นี่เลย น่ารักมากเลยตัวละครเป็นแบบชิบิตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ สไตล์นี้เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นประมาณเกม IDLE RPG นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะ ลุยด่านกัน โอ้ ลักษณะการต่อสู้เนี่ยจะเป็นแบบ Turn Based นะคะเพื่อนๆ ทีมเราเนี่ยได้ออกก่อน อืม แล้วก็จากนั้นนะคะก็เป็นฝ่ายศัตรู ตัวละครเนี่ยจะสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะคะ ก็จะมีในส่วนของการอัพค่าพลัง อัพเลเวลนะคะ การสวมใส่อุปกรณ์ อัพดาว แล้วก็มีอะไรด้วยอีกอันนึงสัญลักษณ์ไม่รู้อะไร เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ เมื่อปลดล็อกระบบเรียบร้อยแล้ว แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปนะคะ เพื่อนๆจะมีแบ่งกลุ่มของตัวละครด้วยนะ โอเค เราไปลุยกันต่อเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ไง ที่บอกว่ามันเป็น Idle เนี่ยก็เพราะว่าเมื่อเข้าด่านนี้มาแล้วนะคะ มันจะเป็นฉากต่อสู้ที่ตัวละครของเราจะต่อสู้อัตโนมัตินะคะ เพื่อเก็บพวกของรางวัลต่างๆ นี่จะมีอยู่ในหีบตรงนี้นะคะ เราสามารถมากดรับรางวัลกันอีกทีนึงก็จะได้รับรางวัลโดยที่เราไม่ต้องออนไลน์ก็ได้นะคะ เมื่อครบเวลาตามกำหนดเนี่ยเราก็สามารถกดเข้ามาเก็บรับของรางวัลได้ ลุยด่านกันต่อเลยนะคะ ที่ด่าน หนึ่งขีดสอง ไป อ่า เมื่อเก็บค่าพลังครบแล้วนะคะ สามารถโจมตีศัตรูได้ โอ้ ลักษณะ Turn Based เนี่ยไม่ใช่ว่าทีมเราจะได้ออกก่อนเสมอไปนะเพื่อนๆ เพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเขาจะมีค่าความเร็วนะคะ สังเกตได้จากทางแถบข้างบนเพื่อนๆ แถบลายเนี่ย เออ มันจะมีอันดับของการที่ตัวละครจะออกไปต่อสู้กันอยู่ อืม แต่ตอนเนี้ยพอดีว่าทีมของเราอะตัวละครเนี่ยไวกว่าฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็เลยได้ออกไปโจมตีก่อนนั่นเอง นี่เราสามารถกดรับรางวัลของรางวัล Idle ได้แล้ว แน่นอนว่าจะเหมือนเกม Idle อื่นๆเลยก็คือได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะคะ แล้วก็แต้มเหรียญนะคะที่จะเอามาอัปเกรดตัวละครกันอีกทีนึงด้วย โอเค เข้ามาดูกันตัวละครของเราตัวนี้นะคะ อัพค่าพลังได้อีกแล้ว นี่ Quick Upgrade กดอัพเลเวลง่ายมากสำหรับเกมนี้นะคะ ปึ๊บ ไปละ เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย ก็พอสมควรที่จะผ่านด่านต่อๆไปได้นะเพื่อนๆ ตอนนี้ด่านหนึ่งขีดสี่แล้วนะคะ ลุยกันเลย อืม เร่ง speed ลุยด่านได้แล้ว ปึบ ปึบ โอ้โอ้ โอ้โห พอยิง skill นี่มันแบบจอวึบเลยอะ <laughs> เรียบร้อย ลุยด่าน หนึ่งขีดห้า กัน ไม่แน่ใจนะว่าจบด่านหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะได้ของไปสุ่มหาตัวละครใหม่ๆกันหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ถ้าตามปกติแล้วจะมีใช่ไหม <laughs> รอเลย สุ่มครั้งแรกนะคะว่าเราจะได้ตัวอะไร มาแล้วมาแล้ว Recruitment หาตัวละครเกมนี้ตอนนี้เนี่ยมีสองตู้ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นตู้นี้ที่จะเป็นตู้หาฮีโร่ทั่วไปนะคะ แล้วก็ตู้ Friendly Force นะคะ ก็จะต้องเอาแต้มที่ส่งของรางวัลให้กับเพื่อนเนี่ย เพื่อนๆของขวัญให้กับเพื่อนนะคะ แล้วก็สามารถเอารางวัลตรงนั้นเนี่ยมาสุ่มหากาชาได้ หาตัวละครใหม่ๆเข้าทีมได้นะคะ สุ่มกันเลยมันติแรกดูซิว่าจะได้ใคร อู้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 แกรกเปิดประตู โอ้ประตูหลายชั้นมากเลยอะ แสงสีทองนะคะ อุ้ย เอส เอส อาร์ มาหนึ่งตัว Dark Elf นะคะ โอ้โหย วิถือไอ้นี่ด้วยอะ ไรเฟิล ไม่แน่ใจว่าตัวเจ๋งสุดเนี่ยมันเป็นตัว เอส เอส อาร์ หรือเปล่าเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เรายังกดไม่ได้เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เขาแนะนำการเล่นนะคะ ต้องกดตามที่เขาบอกกันก่อน นี่จะมีรางวัลที่เราผ่านภารกิจต่างๆนะคะ สุ่มกาชาหนึ่งครั้งก็กดรับรางวัลอันนี้ได้ อันนี้อะไรอะ ลุยด่าน ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อัพดาววอริเออร์ โอเค อยากกดรับหมดเลยเนี่ย จะให้เราไปไหนอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ตัวละครใหม่ที่เราได้มาเมื่อกี้นี้ เอส เอส อาร์ อัพเวลให้เขากันเลยดีกว่า ตอนนี้จากเลเวลหนึ่ง Quick Upgrade นะคะ ก็จะเป็นเลเวลสิบแปดเลย โอ้โห พลังขึ้นเยอะมากเลยเพื่อนๆดูดิ เลือดขึ้นเป็น หกพัน Attack ขึ้นเป็นพันกว่า จากแค่หลักร้อยหลักสิบนะ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นหลักพันนะคะ แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ด้วยปุ่ม Auto Equip ได้นะคะ ปุ๊บ เขาก็จะติดของที่ดีที่สุดให้กับตัวละครตัวนั้นๆเลยล่ะ รู้สึกว่าของเนี่ยจะเป็นแยกประเภทด้วยเปล่าว่าแต่ละตัวละครเนี่ยโจมตีต่างกันเนี่ย อาวุธที่ใช้ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ เรามาจัดทีมกันต่ออีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆ นี่ตัวใหม่ที่เราได้มานะคะ ใส่เข้าทีมกันไปเลย เฮ้ย อยากเห็นแล้วล่ะว่าจะแรงแค่ไหน โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ตัว S เอส อาร์ นี่มันโหดแบบนี้นี่เอง โอ้โห เอ็ม วี พี เฉยเลย เลเวลรวมนะคะ อัพเป็นเลเวลสามแล้ว ลุยด่านกันต่อ ตอนนี้เรายังอยู่ในด่าน หนึ่ง กันอยู่นะคะ เราใส่ตัวละครได้ทั้งหมดกี่ตัว ใส่ได้อีกนะเนี่ย เออ ใส่เข้าไปเลย ตัวยิงไกลๆ ก็ เอ้ย อันนี้ตัวซ้ำเหรอ อ๋อ คนละตัว แต่หน้าเขาเหมือนกัน เออ เราก็งง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นตัวยืนตรงนี้ เออ ทำไมตัวในนี้มันเหมือนกันน่ะ แต่ว่าพอดูในนั้นน่ะ มันคนละตัวกันน่ะ <chuckles> ไม่แน่ใจ อาจจะบั๊กหรืออะไรหรือเปล่า อู้ ทำไมฝั่งนู้นโหดอ่ะ โหดแบบโหดมาก อู้ เลือดเยอะมาก โอ้ ตีไม่เข้านะคะ ทำไมเป็นอย่างนั้นได้แล้วอุตส่าห์เอาตัวลงเพิ่ม อุ๊ย ด่านนี้รู้สึกจะโหดเกินไป เราต้องไปอัพทีมของเราเพิ่มขึ้นอีกนะ โอ้ย mission fail เลยอะ กดรับของรางวัลกันก่อน แล้วก็มาอัพตัวละครนะคะ ปึ๊บ รู้สึกน้องแต่ละคนนี้จะบึบบึบทั้งนั้นเลย อัพไปเลเวลยี่สิบ ยี่สิบจะผ่านหรือเปล่าก่อน พลังเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเอง ติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราขอเข้าไปดูที่หน้าหลักนิดนึงนะคะว่ามีพวกของแจกอะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่านะ เอาล่ะ มาดูตรงนี้กันก่อน coming soon เหรอ แล้วที่หน้าตัวละครเราอะยังกดไม่ได้เหรอ แล้วก็มีของรางวัลเจ็ดวัน โอ้ มันขึ้น coming soon กันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แล้วก็บางอันนะคะ เพื่อนๆก็จะมีในส่วนของการอัพพลังแต่ว่าต้องรีด่าน แต่ตอนนี้เราติดอยู่ที่ด่านนั้นนะดิ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปฟาร์มหาเหรอ เอ เอ <laughs> อัปเกรดกันก่อน ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ละ สิบกว่า <gasps> ของอัพหมดแล้วด้วยนะคะ ช่างน่าเศร้าจริงๆ มีด่านฟาร์มปะ แลบยังไม่เปิด store ยังไม่เปิด ตรงนี้ด่านอันนี้ก็ยังไม่เปิดนะ เมล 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 เมลไม่มี ไม่มี ยังเปิดไม่ได้ <laughs> ไอ้ รู้สึกว่า เราย้อนด่านได้ป่ะ แบบฟาร์มเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย รางวัลตรงนี้เรายังไม่ได้รับ นี่ไง รับรางวัลเคลียร์ด่านกันก่อน chapter หนึ่ง นี่ ได้ชิ้นส่วนใครไม่รู้มา สามสิบ ชิ้น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันนะคะ ทุกคน กล่องกล่องกระเป๋ากระเป๋าอยู่ตรงไหน ไอเทม เอ้า จะมีไอเทม ช่องไอเทม เปิดบ่ได้ แล้วจะเรียกตัวนั้นมาได้อย่างไร Recruitment เหรอ มีฟรีได้หนึ่งนะ กดฟรีก่อน ทีหนึ่ง เอาสีทอง สีทอง สีทอง มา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  โอ้โห ม่วงแจ๋เลยค่ะ ได้ระดับ N มานะคะ อ่ะ เราต้องค่อยๆ ค่อยๆไปกันต่อ หรือว่าเขายังให้เราเล่นแค่นี้ เพราะว่ามันเป็นทดลองเล่น ก็มากดฟาร์มรับของตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็อีกทางหนึ่งที่จะได้ของเร็วๆ ก็คือตรงเนี้ย เนี่ย แต่ว่าต้องมาดันสี่ขีดสิบเก้าอีก <laughs> ไอเทมยังไม่เปิด แล้วฉันจะไปยังไง โอเค เดี๋ยว เข้าไปจัดทีมใหม่เพื่อนๆ มันน่าจะมีตัวที่อ่อนๆน่ะ เออ แล้วเราเอาเข้ามาหรือเปล่า ตัวนี้โหดกว่า อ่ะ เขาก็ตัวเมื่อกี้นี่หว่า เราจะไปกันแค่นี้จริงๆน่ะเหรอ อ้อ อัปเกรดตัวละครล่ะ อัพอะไรได้เพิ่มอีกไหม อัพดาวอะไรอย่างเงี้ย อัปเกรดขั้นน่ะ เออ ตัวเนี้ย เวลเท่าไหร่ละ สิบแปด อุ้ย อัพได้แปดสิบเลเวลเลยนะ แต่ตอนนี้ของอัพหมดนะสิคะ ตัวนี้ สี่ดาว แต่เขาเป็นแค่ระดับ R เองนะ โอ้ ระดับ R สี่ดาว ระดับ N จะสามดาว เอาอันไหนดีอะ ก็อันนี้แหละ มันต้องอัพตัวนี้ แล้วก็ดันขึ้นไปใช่ป่ะ ตัวซ้ำ สตาร์อัพ นี่ไง อ้าย อัพดาวยังไม่ได้นะคะ เออ ดูเหมือนเขาจะให้เราทดลองเล่นประมาณนี้เพื่อนๆ แล้วถ้าจะลุยต่อเนี่ย มันก็ต้องรอของตรงนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเคลม reward ไปสำหรับในส่วนของ IDLE นะคะ เอาล่ะ มาลองอีกทีนึง แต่ฝั่งนู้นนี่โหดมาก เรารู้ละ ถ้าเราเอาอันนี้มาไว้หน้าล่ะ เอาตัวโหดมาไว้หน้า ตัวอ่อนไปไว้หลังอะไรอย่างเงี้ย เออ ช่วยสอด ลองดูใหม่ โจมตี เดี๋ยวใส่ได้อีกที่หนึ่งใช่ป่ะ ใส่ดีจะรออะไร โอเค ลุย โอ้โห ยิงไม่เข้าอ่ะ ยิงไม่เข้าจริงๆ <laughs> โอเค งั้นคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เกมนี้เนื่องจากอยู่ในช่วงทดลองเล่นก่อนเปิดตัวนะ ก็จะลองเล่นกันได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนที่เขาเปิดตัวเต็มมาก็แล้วกันนะคะ หรือใครรู้วิธีทางที่จะลุยกันต่อไปนี่ก็คอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะคะ ที่คอยสนับสนุนเรามาตลอดนะคะ แล้วก็ทุกคนที่แวะเข้ามาชมนะคะ พูดคุยคอมเมนต์ แล้วก็ช่วยแชร์คลิปของเราออกไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เอาทีนี้โล่งเลยหายไปไหนกันหมด